มาพูดถึงสาวน้อยได้แฟนอายุมากกันเนาะ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ส่งเข้ามาหมาดๆเลยนะคะ เจอคำดูถูกสายตาเหยียดหยามของต่างประเทศเป็นอยู่จริง แม้กระทั่งการผ่าน control และเขาเรียกว่าตรวจสอบกว่าจะแต่งงานจบยายจ๋าเอ้ยมาเล่าสู่กันฟังนะคะถ้าใจไม่เข้มแข็งพอ หรือเงินไม่ถึงพอก็บ่รู้หนูซีทนถึงผ่านมาจนวันนี้บอมาเล่าสู่กันฟัง ตอนที่ได้กับสามีเมื่อ 5 ปีที่แล้ว หนูเพิ่งจะอายุ 25 นะคะสามี 60 เนาะสามี 60 เอาแท้ๆน่ะก็หาผัวเฒ่าก็หวังสีสบายน่ะหวังมีเงินไปใช้หนี้ใช้สินเพราะหนูเป็นลูกที่ต้องซอยเหลือพ่อแม่ครอบครัวหนูยากจนบ่อายแหละ ไปกลัวสิได้พ่อใหญ่นี่ค่อยกลับไปเฮ็ดงานบาร์ให้น่ะยายเพราะฉะนั้นเนาะผ่านผัวไทยมาแล้วแต่หนูบ่มีลูก หนูตั้งใจที่จะไปเอาผัวฝรั่งมาเจอเพิ่นเฒ่า เพิ่นก็ให้แท้ๆ เจอครั้งแรกเพิ่นนะ เพิ่นให้เงิน200,000ออกไปอยู่กับเพิ่นทีแรก แล้วหลังจากเพิ่นกลับเพิ่นก็ให้เงิน200,000อันนี้คือเป็นสิ่งภาคภูมิใจนะแล้วจนติดต่อกันมาพอมาอีกปีถัดมาก็แกก็ไปขอแต่งงานเนาะทำเอกสารแต่งงานเมืองไทย แล้วก็เดินเรื่องมาที่นี่ การสัมภาษณ์เขามองนะในประเทศเขาจะมองเราว่าหุยอายุนะมันห่างเกินไปเนาะแบบ25กับ60กว่าเนี่ย มันก็ห่างกันเกินไปนะคะในความรู้สึกเธอมายังไงนะ มันก็เป็นสัมภาษณ์ที่แบบดูถูกเราล่ะ เธอรับได้ไง เธอเป็นเด็กรุ่นหลาน เธอจะมาเอาผัวฝรั่งแก่ขนาดนี้ เธอจะอยู่กับเขาได้นานขนาดไหนนะก็เป็น step ที่สัมภาษณ์เดินผ่าน กว่าจะผ่านเนาะสามีก็คือเคลียร์ฉันรักเขาเขาดูแลฉันนู่นนี่นั่นนะมันก็เป็น step step กว่าจะผ่านกับวีซ่าการแต่งงานของแกเนาะแล้วกลับมาที่นี่ก็มาสัมภาษณ์ที่นี่อีกว่าสันเพิ่นว่านะกับไอตอนที่ขึ้นบัตร และทีหนึ่งสิ่งสำคัญการไปเดินอยู่เมืองไทยเนี่ยมองเป็นเรื่องปกติสาวสาวน้อยเดินกับฝรั่งเฒ่าเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่อยู่ที่เนี่ยเขามองมากเลยนะคะจากหัวจรดท้ายและเป็นคำดูถูกยิ่งคนข้างบ้านของสามีเขาก็เคยพูด เธอเอาเด็กมา เธอมีเงินมากมายที่จะเลี้ยงเขาเหรออีกหน่อยเขาก็ทิ้งเธอ มันเป็นคำดูถูกให้สามีนะ สามีก็บอกว่าฉันรักเขา don't care happy time ตอนนี้ไม่ได้สนว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงนะฮะเพราะเขาก็มีชีวิตมีครอบครัวมาก่อนมีลูกมีเต้าเนาะเลิกลากับฝรั่งที่นี่เขาก็เคยมีคนไทย แต่เป็นได้แค่แฟน แต่เจ้าเนี้ยก็คือได้แต่งงาน เราอยู่ด้วยกันช่วงแรก ๆ ไปไหนเนี่ยมีแต่สายตามองสายตาเหยียดหัวจนเท้านะฮะ แรกๆเราก็ไม่เข้มแข็งสามีบอกว่างั้นเธอก็ไม่ต้องออกไปเดี๋ยวฉันจะไปซื้อของให้มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะยัดอยู่แต่ในบ้านนะคะ เพราะหลังๆมาเคยชิน this my husband ก็พูดภาษายังไม่ได้ก็คือผัวฉัน ไม่สน ทำไมเขารักฉันเป็นพอแม้กระทั่งไปโรงเรียนงั้นไปทั้งไปโรงเรียนเนาะสามีไปส่ง เพื่อนที่โรงเรียนเขาก็ถามเพราะช่วงเรียนภาษา โอ้พ่อเธอญาติเธอมาส่งเหรอก็มองเหมือนกับว่าเราอาจจะมากับแม่ มีพ่อเป็นฝรั่งพ่อเลี้ยงเป็นฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตอบอย่างภาคภูมิใจเลยนะไม่อายไม่สนว่าใครจะดูถูกเราก็บอกว่านี่คือสามีเรา เพิ่งแต่งงานมาในตอนนั้นนะคะเขาก็มองเธอเอาได้ยังไงแก่ขนาดนั้นนี่รุ่นพ่อเธอเลยนะSorry is my business เขาก็พูดนะ เราทีนี้เขาก็ซุบซิบกัน ใน ลับหลังการมองฝรั่งนี่ก็ใช่ย่อยด้วยยายจ่าเอ้ยจริง <laughs> นะ ว่าเด็กขนาดนี้ทำยังไงแล้วก็พูดเปรียบเทียบบางคนที่เขาดูถูกคนไทยว่า เอาผัวฝรั่งเพราะเงินนะฮะอายุน้อยขนาดนี้มันก็เอาพูดถึงความเหมาะสมมันก็ไม่เหมาะสมจริงๆเราไม่สนใจไม่แคร์พอเขานั่นมาเราก็เฉยซะ แต่ว่าก็ตอบถ้าได้ยินก็คือฟาดเลย ฟาดเลยนะฮะพอหลังๆมาก็ความเคยชินเนาะทุกอย่างมันใช้เวลาที่จะให้เขาซื้อใจเรานะฮะการอยู่กันข้างมาเหมือนเดี๋ยวนี้ข้างบ้าน เพื่อนบ้าน neighbor ก็คุยดีขึ้นเห็นเราอยู่ตรงนี้เราขยันทำนู่นนี่นั่นนะเรียนผ่านอันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มทำงานบ้างแต่ฝรั่งเขาเกษียณแล้วเขาบอกว่าเธอรับจ็อบ3 ชั่วโมงพอจริงๆแล้วไม่อยากให้ทำเพราะเงินส่งบ้านก็ให้ เนาะก็ดูแลได้นะคะแม่ก็ส่งให้ใช้หนี้ใช้สินก็หมดไปแล้วและฝรั่งก็บอกว่าฉันต้องการเธอมาดูแลมันก็เป็นสิ่งสำคัญแต่พอได้ออกไปสัก3 ชั่วโมง บางทีก็รอบเช้าหรือรอบบ่ายเนี่ยมันก็เนาะออกไปสัก3 ชั่วโมงแกก็สดชื่นได้มีสังคมเป็นของตัวเองแต่บอกเลยนะ ไม่อายกับการที่ได้ผัวฝรั่งแก่ยายจ๋าเอ้ยไม่อายเลยนะคะวันนี้ แต่คำหนึ่งสามีจะเหน็บเสมอคำพูดหนึ่งว่า เธอรู้นะ ฉันเลือกเธอเนี่ยเพราะฉันรักเธอ แล้วฉัน ก็ทุ่มเทให้กับเธอได้เธอรู้นะว่าคนดูถูกเธอในมุมว่าจะมาหลอกเอาเงินฉันน่ะมากกว่าเธอจะรักฉันน่ะแต่ฉันก็ภูมิใจระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน ฉันก็แฮปปี้ดีกับสิ่งที่เธอดูแลนะคะสามีพูด อย่าให้ฉันต้องเสียหน้า หรือให้ฉันต้องแย่กับเพื่อนบ้าน จากคำดูถูกตั้งแต่ฉันเอาเธอมาว่าซันโอ้คำนี้ก็รู้สึกเหน็บแรงอยู่ได้ย้ายว่าซัน มันก็แรงอยู่แต่ก็จริงเราก็ต้องพูดอะนะมันก็เป็นจริงในความรู้สึกเขาก็อดทนเราก็อดทนเพราะฉะนั้นการมาอยู่เมืองนอกเนี่ยจะเอาชนะใจคนรอบข้างไม่ว่าเราเด็กหรือ เป็นผู้ใหญ่ก็ตามเราเป็นคนไทย ในสายตาฝรั่งบางคนยิ่งผู้หญิงเนี่ยนะ เขาดูถูกเราอยู่แล้ว และในมุมสายตาของฝรั่งเขาก็จะใช้คิดเสมอว่าเอาเรามาจากไหนนะ อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา คำว่าดูถูกยายยังโดนเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นหนูโดนดูถูกและสามีก็พูดแบบนี้ และหนูก็ผ่านพ้นมาหลายปีแล้ว ก็สู้ต่อไปนะฮะ ทำอยู่ในแบบที่เราเป็นเน้นครอบครัวของตัวเอง ดีแล้วที่ไม่อายว่านี่คือสามีเพราะเราเลือกแล้ว และวันข้างหน้าเขาเจ็บเขาป่วยหนูก็ต้องดูแล หนูก็ต้องเป็นคนดูแลเขา มันเป็นงานหนักอยู่แล้วสำหรับดูแลคนแก่ แต่ถ้าเรามีใจรักแล้วก็นึกถึงความดี คำว่าดีของฝรั่งก็คือมีเงินจุนเจือครอบครัวเราหั่นน่ะพี่น้องขานะ จริงๆ สาวน้อยน่ะ ถ้าจะเลือกฝรั่งเฒ่าเนี่ย ก็ต้องยอมรับเลยว่าเราเลือกเงิน ขั้นต้นพื้นฐานเราเลือกเงิน แต่พอเรามาอยู่กับเขาแล้วความดีของเขา ซื้อใจเราดูแลเราดี แถมมีเงิน support ให้กับเราได้ ไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อน เราก็ต้องยอมรับข้อดีตรงนั้น ข้อเสียที่เราจะต้องเสียสละก็คืออิสระเสรีเนาะ และเจอสายตาดูถูก แต่มันก็ต้องใช้เวลาให้ผ่านไป แล้วเดี๋ยวคนรอบข้างก็จะยอมรับเราเอง ถ้าเราทำดีที่สุดนะคะ ชีวิตถ้าวันข้างหน้า อย่างฝรั่งกลัวเนี่ย เธอไม่อยากให้เธอไปทำงาน เพราะเดี๋ยวเธอไปเจอหนุ่ม เธอนู่นนี่นั่น แล้วเธออาจจะทิ้งฉันก็ได้ อันนี้นี่มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ฝรั่งจะมีความรู้สึก เพราะเราอายุมาก อายุห่างกันเกินไปนะ มากเกินไปเนาะ เราก็ต้องซื้อใจเขาด้วยความจริงใจ แล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ เด็กๆหลายๆคนที่คุยกับยายจ๋าเนี่ยเนาะ อายุ 20 กว่าปีมีสามีแก่วัย 60 กว่า 70 เนี่ยนะคะ บางคนก็อยู่ยันสามีตุยเนาะ บางคนอยู่ผ่าน 5-6 ปีไม่ไหว ในสภาพที่ว่าผู้เฒ่าเริ่มป่วยเริ่มแก่ ถ้าหันหน้าคุยกันดีๆนะ ถึงเวลาผ่านพ้นหมดรักกันก็แยกย้ายกันไปด้วยดี จำได้ไหมเคสหนึ่งที่ยายพูดถึง ที่รู้สึกว่าคนแก่นะคะ ทำให้เสร็จไม่ได้ แต่ก็อยากกวนจนทำให้เราหงุดหงิดเนาะ สุดท้ายไปทำงานก็หลอยไปมีผู้ชายนะคะ สุดท้ายมาเปิดใจ ขอเลิกกับฝรั่งเฒ่า ว่าฉันอยู่ไม่ได้แล้วเพราะยังมีความต้องการอยู่นะคะ สุดท้ายฝรั่งบอกว่าเธออย่าเพิ่งเลิกกับฉันเลย ลองไปดูอยู่กับเขาสิไม่ต้องหย่าไม่ต้องอะไรฉันแล้วเธอก็มาดูแลปกติมาบ้านฉันได้ปกตินี่คือบ้านเธอ ถ้าเขารักเธอหรือเธออยู่กับเขาได้แล้วค่อยหย่ากับฉัน อันเนี้ยเจอฝรั่งใจดีมากเลยนะ น้องก็ไปจริงๆ ทดลองแล้วสุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้ดีเหมือนผัวคนแรก ถึงแม้จะเฒ่างี่เง่าอารมณ์บ้าง ในเรื่องเงินเงินทองทอง ก็หันกลับมานะคะ หาผัวเหมือนเดิมพี่น้องคะ แต่ว่าโอกาสแบบเนี้ย จะได้กับสาวๆน้อยทุกคนไหม อันนี้ก็วัดที่ดวงเด้อสาวเอ๋ยนะ พินิจพิจารณาเอา เลือกแล้วเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงในสิ่งที่เจอ แต่ถ้าผ่านพ้นไปได้แล้วเราจะภูมิใจในตัวเองนะ